วิธีดูว่าเรากำลังใช้เน็ตอะไรอยู่ในซิม True ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านมาดูวิธีการเช็คว่าเน็ตที่เราใช้งานอยู่ในตอนนี้ เรากำลังใช้เน็ตอะไรนะคะ ซึ่งตัวนี้นะจะเป็นสำหรับใครที่ใช้ซิม ทรูมูฟ เท่านั้น วิธีการเช็คก็ง่ายๆเลย อันดับแรกที่เรากดแตะเข้าไปที่แอปการโทรของเราค่ะ แล้วก็กดไปที่ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะคะ ย้ำอีกทีนะ กดไปที่ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก แล้วเดี๋ยวเรามารอรับข้อความ เอส เอ็ม เอส กันนะคะว่าเราเนี่ยใช้เน็ตอะไรใช้แพ็กเกจอะไรอยู่ในตอนนี้ เราจะปัดหน้าจอลงมาดูกัน โอเค หมายเลขของคุณไม่มีแพ็กเกจเน็ต แล้วก็เขาก็จะแนะนำเน็ตให้เราสมัครนะคะ นั่นหมายความว่าตอนนี้เราไม่ได้สมัครเน็ตอะไรไว้อยู่ ส่วนหน้าของใครที่สมัครเน็ตรายเดือนหรือว่ารายวันเขาก็จะบอกว่ากี่ปริมาณ เอ็ม บี กี่ จี บี กี่วันอะไรแบบนี้นะคะ เราก็จะรู้นะว่าเราเนี่ยใช้เน็ตอะไรอยู่ในตอนนี้สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ